มันนอนน้ำกล่องขี้ไฟมันก็นอนมันแบบเนี้ยที่นอนเอียง
เออ มา เฮ็ดหยังกินคู่ไป
ก้อยหอยครับ
มื้อนี้อยู่หน้าครับพี่น้อง นอนหน้าครับมื้อนี้ครับ นอน
ลองเสียบไฟในไหน
นอนเบิ่งตีหน้าตี
ดูสิคะถอดรถไฟของ
เปิ
ก็ต้องว่าบ่ถอดหรอกค่ะดูสิของนะ
ด มันคือซอยเก่งอยู่วะ
โอ้
เอ
ย
อตั้งแต่
ตั้งแต่ปลด
ตั้งแต่ปลดล็อกมานี่คือซอยเก่งเหรอ
ปลดเราว่าดิไส้เก่งนะครับ โอ้ยบ่ยุ่งครับบ่ยุ่งครับ
มื้อนี้นอนหน้า อยู่บ้านหมูครับ ผมมาอยู่กับพ่อกับแม่ครับ แม่กำลังเป็นคนดังอยู่
อืมดังไฟ
ตอนนี้กำลัง ตอนนี้กำลังควร <laughs> อ่อนซ่อนเนาะ
ดังไฟปิ้งปลาไปซีดเบ็ดได้หลาย
ควรหาบมากมั้งคันนี่
หาบมาบักคัก
จน โอ้ควันมาจนเจ็บบาเบิดเนาะ <laughs> แต่สวัสดีเลียวมื้อนี้เขามีหยังกินเนี่ยนี่แม่หิวเขาวแม่บ่ได้กินข้าววัดมือแม่
นี่หมกปลาลูกคอก
สุขภาพส่วนให้ที่บ่กินข้าวที่ป้อนหมกปลาลูกควักพี่น้อง
ย่างหวย
โอ้นี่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 หมองสิแล้วครับเขาเนี่ย
ไม่ยังล่ะ
แก้วปลาแดกนี่ แม่นเดียวย่างหอยสลีครับมีแก้วครับ ตอนนี้กำลังสิก้อยกับหอยครับพี่น้อง สุดยอดเลย
อุ้ยควร
บรรยากาศทุ่งหน้าบ้านเฮาอยู่
แม่บ่ขึ้นแม่บ่ขึ้นบ้านยายแค่เลย
อยู่ อยู่สนิทเนาะแม่นมีความสุขเนาะ
แม่น
ผมก็สิไปอยู่หน้าผมแหล้ว
ป้าปามกับหมออยู่ปามปลูกไว้
ผมเฮ็ดไปเบิดแล้ว
แม่น
เหลือแค่เฮ็ดเฮือนอย่างเดียวตอนนี้
ปลูกต้นไม้ต้นไหนไว้เบิดแล้วอีหยังก็พร้อมเบิดอะ
อิหยังอยู่ในหม้อ
แม่ปลูกว่าได้ หมอเก่าลูก
โอ้อาหารว่าง
อ่านบ้าง
อาหารว่างก็มีเนาะในบักหุ่งบ่นี่โอ้
หัว
ว่ามันในบักหุ่งหัวอาหารกบ โอ้
มาอาหาร
โอ้
พ่อหนาวพ่อของ
หนาวผมก็หนาวพ่อนอนนอนพ่อนอนรถบ่ยากดอก
เอาเลยเด้อ
นี่หอดใบกะเพราพี่น้อง
เอาพ่อเก็บไปให้อันย่าพ่อสิเขาไปพุ่นละ
นี่แหละผลงาน เบิดมือเศร้าคนแล้วพ่อเศร้าคนแล้ว
อันนี้ ขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
เดี๋ยวจะบอกให้ไปอุ่นซะก่อนเดี๋ยวจะสิมาก่อยครับ
นั่นน่ะนี่
อาบจังว่าไปอาบน้ำ
แม่เอาเขาบ้างในหันนี่แล้วเออมันยังอยู่
อุ่นก่อนพี่น้องขัว
ก็ว่าอุ่นแก๊สก็ได้ย่างอัน
นี่
นี่เห็นบ่
ไปหานอนหุ่นไป
เออ
ไม่อยากน้ำนะเจะของกินแล้วนั่น
กินอิ่มแล้วเด้
เนี่ย เจะของอิ่มแล้วไปหานอนหุ่น
กินอิ่มแล้วโอ้ยลูกดีใจเนอลูกมาหาก็จะอยู่กับลูกไหมมันอะไรไปว่านอนเว้ย
อืม ไปนั่งนั่งแม่นั่งเลยมือนี่
จังว่าพ่อบอกแม่ไปอาบน้ำแต่นี่เจ้าหนาวหนาวหนาว
บ่ต้องเฮ็ดหยังทั้งสิ้นมื้อนี้
แม่เปิดพัดลม
เอาวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
อ่านลงมาดู
มาแล้วครับ ปรุงปรุงปรุงเอาแบบไหนเพื่อน แบบแซ่บหรือบ่แซ่บ
เผ็ดสมนัว
เอาใส่ปลาแดกมันเองมันยังแซ่บสูตรสูตรนี้
แสดงมีทุกรุ่นมีหอดของไม้มีหอดของหม่ำ
โอ้ นี่บทตัวอย่างตัวนี้
มีหอดของพริก
รสชาติชัวร์ไม่กลัวใครจังหวะนี้
ชูรส
ผมสุรสครับ
พริกเก่าขัวอยู่ข้างใน
โอ้โอ้โอ้ <laughs> ว่ากูยังลานอยู่ดิ <laughs> ใส่พี่กับหัวใส่แม่
ข้างในลูกปกสีฟ้าสองอันเฮี้ยงกัน อ่า
นี่โอ้นี่
ฟ้าเงี้ยดำมุอันดำอะไร
แล้วใส่พริก นี่บ่เผ็ดครับบ่เผ็ดบอกเลย
ใจหลายเสียบหลายครับ
สีฟางในคือมีแต่สีดำดำ
จะมาว่าแม่ว่านน้ำฟางคือดำมุเอาคือบ่เอาแนวย่างปลาขึ้นลูก
นี่
นอนดอกกัน
นอนนอนนอนแต่ว่าหอยหอยมันก็มีรสชาติเค็มนิดหน่อยล่ะ
เอาบ่เขาในบอลเด้อ ลูกสากมาหาสิไปเขาอยู่ในบอลจังได
ใส่ ใส่เกลือหน่อยครับ
ครับผม
เดี๋ยวหน้า
เพราะว่าพ่อเมื่อคืนพ่อไปใส่หอยนี่มันสิ
อืม
อืม
ขึ้นดีแต่ฝนตกพ่อเลยบ่ไปใส่
ครับครับ พี่น้อง
สุดยอด สุดยอด
เมื่อยพ่อเมื่อย
เขาเห็ด
มาคอยหน่อยมาแม่ก็ต้มจิ้มไว้
เมื่อนี่พ่อใส่เมื่อยมัน
มือ
กัดเขา
บ่ต้องล้าง
เสียบน้ำมือนี่แหล้วครับ
ใส่เลยบ่ต้องปรุงแซ่บไปแล้วสุดยอดพี่น้อง
ครัวคุณเหลิม
ก้อยหอย สูตร ลุงเหลิม
เปิดมือว่าง
สูตรมือโบราณครับ ไปเข้าห้องน้ำมั่งค่ะนี่ <laughs> เพื่อเลยที่หักออกเนาะเสร็จแล้วชิมชิมชิมโอ้แซ่บมึง
อืม
มามาหาเจมาหาเจชิม
ให้ ให้ก็มาเฮ็ดอยู่ครับ
เรียบร้อยครับผมพี่น้องเบิ้ง
คือวางซั่น
แซ่บครับบอกเลยแซ่บสูตรนี่สูตรไม่บ่มีสูตรตายตัวครับ คือจังบาวเท่าน่ะ เห็นบ่บาวเท่าเราเห็นเราเราเห็นได้กินว่าเราบ่มีสูตรตายตัวดิอยากใส่หยังก็ใส่มาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับผม
ทั้งทีเดียวต้องพ่อเอาขึ้นมา
บุญมาเต้าซั่นเนาะ
นี่หอดปิ้งปลาเลยพี่น้องโอเคสุดยอดครับผม
งานเดียว วันนี้เมื่อนี้มันน้ำไหลน้ำจำ
เมนูวันนี้ของเรา
พ่อเพียงไว้เบิดมือพ่อ
ใช้ชีวิตแบบบ้านๆครับ
ต้องไปเรื่อง
ปิ้งปลา
พ่อก็เมื่อยพ่อก็เลยบ่
นี่แหละไปเบิดมือได้ซ้ำนี่แหละครับ ไปซีเบ็ดเบิดมือได้ซ้ำนี่แหละกินกับก้อยบอกไหมครับ มาพี่น้องในเวลาแล้ว ปิ้งปลาครับ ผลงานครับ ชิ้นบัวแดง <laughs> ผลงานมีออมออมเนื้อปิ้งหอยเชอรี่ครับก้อยหอยสูตรลุงเหลือมหมกปลาลูกควาครับไปซีเบ็ดเบิดมือได้กินหมกปลาลูกควาครับ นี่ที่เด็ดครับจำปลาแดกครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งจังหวะจำก่อนนี่นี่ อืมปิ่งปลาแดกพี่น้อง โอ้กลางกลางกลางอืม